สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลุงเปียกับป้านุชนะยังอยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะ เราได้มาชม Salt Lake ค่ะ ทะเลสาบเกลือค่ะ ที่ ทุโซโกรุค่ะ เดี๋ยวป้านุชพาดูบริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้น้ำแห้งค่ะ เดินลงไปก็เต็มเลยนะคะ ยังไม่เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วค่ะ ถ้าร้อนๆคิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนมากเนี่ย เอ่อ สาหร่ายแอลแกนะคะ อันแกจะทำปฏิกิริยาความร้อนและแสงแดดก็จะกลายเป็นสีชมพูค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวป้านุชพาลงไปชมดูนะคะ ว่าเขาตกผลึกหรือยัง ดูค่ะ ว่าเขาตกผลึกหรือยัง ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ โอ้ คนเต็มเลยค่ะ แล้วข้างบนช้อปปิ้งนั้นนะคะ เขาก็จะมีเกลือขายให้เราด้วยค่ะ เกลือทาผิว ขัดผิว บำรุงหน้า ทุกอย่างค่ะ สารพัดค่ะ คนเยอะมากเลย อ่ะหลบไปทางนี้ดีกว่า ไม่มีคน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นสีชมพูหรือไม่ แต่ถ้าที่ออสเตรเลียจะเป็นสีชมพูนะคะ Salt Lake นี่จะเป็นสีชมพูค่ะ อยู่ที่เพิร์ธและเซาท์ออสเตรเลียค่ะ ไปเรื่อยๆ หลบคนไปเรื่อยๆ โน่นฮะ กว้างใหญ่ไพศาลค่ะ ลักษณะเหมือนที่ออสเตรเลียเลยค่ะ แต่ยังไม่เป็นผลึก เดินช้าๆ ช้าๆ อืม นี่ค่ะ ดูนะคะ เกลือ เกลือเขาค่ะ เกลือนิดเดียวยังไม่ตกผลึกค่ะ ไป อืม กว้างเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทะเลสาบเกลือค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ